เอาก้าน
อะไร เวียงโขงค่ะ
มาแล้วผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะพี่เบิ้ม
มา
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
Good morning
เหมาะเลย
Good morning สวัสดีค่ะ
มานี่
เหมือนมาฮันนีมูนเลยเนาะ
เออ
พี่นั่งนี่ใช่ไหม
happy happy
ไม่ผมจะไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
เขาพี่นั่งไหน
ถ่ายรูปก่อนยังไม่กินยังไม่กิน
โต๊ะอยู่ไหนโต๊ะตัวเอง
ไม่รู้
แล้วนี่ของใครอ่ะ
โอเคยังไม่กินยังไม่กิน
เพื่อนมีความสุขผู้ใหญ่มีความสุขสีเหลวนั่งไหนนี่อันนี้ต้องใคร
ใช่
เดินค่ะ
เลยบอกถ่ายรูปเยอะกิน ละลาละลามีเรือ อยู่ที่เรือโขง มีคนแก่โอ้ยแยกเป็นลงมีเรือ เยอะ แล้วก็จะแพนไปที่โรงแรมคุณน่าสวย
เห็นหมดแหละนี่360
แล้วแพนนี่ไปเห็นคลอง
เวียงโขง love เห็น love ไหม
ไหนเลิฟอ่ะ
love สีแดงนั่นนะเห็นไหม L O และ V E
หินนั่นนะ อ๋อ
สีแดงนั่นนะ
เป็นหินเอาเพิ่งเห็น
มาตรงนี้นี่หว่าลานตรงนี้ดีกว่า บนหญ้านี่แบบแฉะ
อ้าว หอแก้วก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง มองเห็นว่าเป็นนั่นหอแก้ว ตอนนี้เรื่อง
เขาคงไม่พาไปมั้ง
ไม่ ก็ถามนะไม่ไป
ขึ้นยากลงยาก
มีลิฟต์มาคุณ จุด ถ่ายรูปเยอะแยะเลย
เอาลงไปได้แค่นี้เหรอ อ๋อตรงนั้นมีอีกช่วงหนึ่ง
ไม่มีแล้ว
นี่สิเขายังไม่ถึงพื้นอ่ะ
ไหนอ๋อ
เออตรงนั้นต้องมีช่วงหนึ่ง น่าเกลียดจริงๆเดินแล้วต๊อแตะ คู่บ่าวสาว โอ้ย
อ้าว ตามหลังมาไม่บอก
ว่าจะได้เดินลงมาด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่นกครับ
มากมายค่ะ
บริการลูกบ้านสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ยกนิ้วโป้งให้2 นิ้วเลย
ขอบคุณค่ะ
แม่
เพิ่มน่ารักมากค่ะ
ก็ถ่ายให้อ้วนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายใหม่เลย ก็พี่ไปถ่ายท่านี้มั่งไม่มีไม่ไปถ่ายได้หลายคนแต่ถ่ายน้องสาว
อ๋อ โดยที่เขาไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวนั่นแหละดูรูปนี้รูปนี้ก็สวย
ส่งไป ขอบคุณครับ
แม่ว่าเขาจะนั่งแบบนี้มั่งเขาบอก
อ๋อ เดี๋ยวลงมาอีกทีเดี๋ยวลงมาอีกทีเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
ก็เห็นท่านี้นั่งใหญ่น่ารักเลย ตาย ไม่รู้
มีอะไร ทำอย่างกับ มาหลายสิบปี ครับประมาณนี้ครับ